Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban, ganja, iarba sunt inutile.
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็นำสร้อยทองเส้นใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 20 บาทนะครับสร้อยคอทองคำนะครับ 96.5% ขนาด 20 บาทนะครับ ทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับดูความเงากันใกล้ๆนะครับ แวววาวนะครับเมื่อต้องแสงไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 5 บาท อันนี้เป็นสร้อยเก่านะครับซึ่งใส่แล้วนะครับใส่เป็น 10 ปีนะครับ ทำสีทำความเงาใหม่นะครับ ดูยังไงก็เป็นสร้อยใหม่นะครับผมเหมือนกับไม่ได้ใส่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักตัวสร้อยกันเลยนะครับขนาด 20 บาทนะครับ ขนาด 20 บาท <coughs> ขนาด 20 บาทนะครับน้ำหนักเต็มนะครับ304 กรัมนะครับ เส้นใหญ่นะครับเราเป็นงานสั่งนะครับก็เลยต้องทำน้ำหนักเผื่อนะครับ เผื่อน้ำหนัก200 มิลนะครับอันนี้ กำกึ่งนะครับระหว่าง150กับ200มิลนะครับ เส้นใหญ่งานสั่งนะครับลูกค้าสั่งเผื่อน้ำหนักนิดนึงนะครับผม น้ำหนักเต็มมันคือ304 กรัมนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็เป็นขนาด5 บาท 5 บาทน้ำหนักเต็มนะครับ76 กรัม อันนี้จะออกกึ่งหนักนะครับ น้ำหนักเต็มอยู่ที่76 กรัมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ห่วงใส่ตะขอนะครับดูความสวยกันแบบเต็มๆนะครับ ใส่ตะขอเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูความเงาความสวยกันใกล้ๆนะครับ ใส่ห่วงพระนะครับข้างละห่วงนะครับเส้นนี้แขวนพระได้3องค์นะครับสำหรับเส้นใหญ่ความยาวจะเป็นแบบสวมหัวนะครับไม่ต้องแกะตะขอ เพราะว่าเส้นใหญ่ๆตะขอมันใหญ่นะครับมันก็จะแข็งนะครับแกะยากนิดนึงเพราะว่าตะขอตัวใหญ่นะครับ ส่วนระดับความ ห่างนะครับจากห่วงพระถึงตรงนี้นะครับ เส้นนี้ความห่างจะอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งถึงนิ้ว7นะครับ <coughs> มาตรฐานนะครับ ความห่างก็จะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เส้นนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่นิ้ว7นิ้ว8นะครับ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของตัวสร้อยนะครับ ถ้าสั้นไปมันจะดูไม่สวยนะครับ ความห่างขององค์พระนะครับ องค์ <coughs> พระสององค์ข้างๆกับตรงกลางนะครับ มันจะห่างกันพอดีเป๊ะนะครับ สวยงามนะครับ หรือท่านใดนะครับ มีความประสงค์นะครับ อยากจะให้ห่วงพระอยู่ช่วงไหนนะครับ เวลาสั่งนะครับ สั่งทางร้านได้เลยนะครับ ว่าจะเอาห่างกี่นิ้วนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ อันนี้เป็นแบบมาตรฐานก็อยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ มาตรฐาน อันนี้เป็นทอง 96.5% นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะขอ งานสั่งนะครับ เป็น 94 ตัว ส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าเป็นทอง 94 ตัวไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณนะครับ ตรงตะขอนะครับ เขาจะตอกนะครับ เป็นเลข 94 ตัวนะครับ เป็น 99994 ตัวนะครับ จะไม่มีจุดนะครับ 99.99 นะครับ แต่ส่วนมากเราจะตอกเป็น 94 ตัวนะครับ สำหรับ พวกทอง 99% 99.99% นะครับ นี่เป็นตะของานสั่ง สีทองมันจะออกแดงกว่านะครับ จะแดงกว่าทอง 96.5% นะครับ สีมันจะแดงกว่านิดนึงนะครับ สีทอง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ สงสัยเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับ ยินดีตอบให้นะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ สวัสดีและขอบพระคุณครับผม